สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับประจำงวด วันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะครับพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกหกนะครับส่วนงวดที่ผ่านมานะครับของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ พฤศจิกายนนะครับสองห้าหกหกนะครับก็มาเข้าอยู่ที่เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะครับแล้วก็มาเข้าอยู่ที่ตัวรองวิ่งสี่รูดสี่นะครับ แล้วก็เข้าจออยู่ที่สี่ห้าห้าสี่นะครับผลก็คือสี่เจ็ดสามกับห้าสี่นะครับ สำหรับงวดประจำวันที่ยี่สิบนะครับเอสก็จะให้เลขเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่สามนะครับรองศูนย์นะครับ เด่นสามรองศูนย์ จับคู่นะครับ สามศูนย์ สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ ตัวกันอยู่ที่ เจ็ดแปดนะครับ เลขสามตัวนะครับ สามสามศูนย์ สี่สามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ แปดสามศูนย์นะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับแอดขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับสองห้าหกหกนะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ